ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับเหรียญ10 บาทนะครับ2สีนะครับ ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่นำเหรียญ10 บาทมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับเพราะว่า เหรียญ10 บาทของปีพ.ศ. 2500นะครับ58นี้ ไม่ได้ติดอันดับกับเขานะครับแต่ ถ้ามองในเรื่องของราคาในการประเมินก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวจำนวนการผลิต ก็ยังอยู่สูงอยู่นะครับแต่ว่า ในเชิงของ การประเมินหรือว่า ตามหนังสือภาษาไทยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ลองเก็บไว้กันบ้างนะครับเหรียญ2เหรียญไม่เป็นไรนะครับณปัจจุบันนี้มันมีอยู่นะครับ เหรียญนะครับของร9นะครับ แต่ถ้าอีกสักระยะหนึ่งก็คงจะหมดไปนะครับ ก็เลยนำมา รีวิวฝากพี่ๆน้องๆกันนะครับ ครับเหรียญกษาปณ์นะครับหมุนเวียนนะครับ10 บาทนะครับ2สีปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญว่าปีพ.ศ. 2500นะครับ58นะครับวัดอรุณวนารามนะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับเหรียญกษาปณ์ โลหะ2สีนะครับสีขาวและสีทองนะครับราคา10 บาทนะครับตรงกลางเหรียญไม่มีรูนะครับ วงขอบนอกนะครับเป็นเฟืองจักรนะครับขออนุญาตให้ดูนะครับนี่ครับเป็นเฟืองจักรนะครับสลับเรียบนะครับ ขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับก็26 มิลนะครับขนาดความหนาของเหรียญนะครับก็อยู่ที่ 2.2 มิลนะครับ ความหนาของเหรียญด้านนี้นะครับเนี่ย นะครับ ครับทีนี้ เรามาดู ลวดลายด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้านะครับกลางเหรียญมีพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับพินพระพักตร์ ทางเบื้องซ้ายนะครับ ทรงสลองพระองค์นะครับเครื่องแบบเต็มยศจอมทัพนะครับสลองพระองค์คลุยนะครับมหาจักรีบรมราชวงศ์นะครับ ทรงเครื่องนะครับขัตติยาราชนะครับภูติตาภรณ์มีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งนะครับบรมจักรีบรมราชวงศ์นะครับและมีสายสร้อยนะครับ จุลจอมเกล้านะครับ และภายในวงขอบเหรียญนะครับด้าน ซ้ายนะครับมีข้อความว่า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ด้านขวานะครับ มีข้อความบอกว่ารัชกาลที่9นะครับ ครับเดี๋ยวขออนุญาต กลับไปดูด้านหลังกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ด้านหลังนะครับมีรูปนะครับ พระปรางวัดอรุณวนารามนะครับภายในวงขอบเหรียญนะครับเบื้องบนนะครับ มีอักขระเบศนะครับ ซึ่งมี จุด กลมๆนะครับเนี่ยทั้งหมดเนี่ย4จุดนะครับแต่3จุดเนี่ยก็จะเป็นใน การซ้อนนะครับตำแหน่งอยู่ในการซ้อนกันนะครับ ซึ่ง ข้อความหมายบอกว่าราคา10 บาทนะครับ เบื้องล่างนะครับ มีเลขบอกราคาว่า 10 บาท ไทยกับ 10 บาทอาราบิกนะครับ โดยมีคำว่าบาทนะครับคั่นระหว่างตรงกลางบอกเลขราคาดังกล่าวนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านซ้ายกันนะครับ ด้านซ้ายเบื้องบนนะครับ มีข้อความบอกว่าประเทศไทยนะครับ ด้านขวานะครับ ตรงมุมนี้นะครับก็มี คำว่าปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญในปีพศ 2500 นะครับ58 นะครับ เรามาดูในลักษณะของ วันที่ประกาศใช้นะครับ วันที่ประกาศใช้ครั้งแรกของเหรียญ10 บาทนี่ครับก็เป็นวันที่ 13 นะครับ กันยาปีพศ 2531 นะครับ แต่ในปีพศ 2501 นะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ จากกรมธนารักษ์นะครับ ได้มีการปรับปรุงลวดลายของเหรียญนะครับ จะ เปลี่ยนแปลงนะครับ การผลิตของเหรียญ10 บาทนะครับ เป็นเหล็กชุบนิกเกิลแทนนะครับ ด้านหน้าก็เป็นภาพนะครับภาษายลักษณ์ของพระบาทสมเด็จ ซึ่งนะครับ ทรงเครื่องในรูปแบบเต็มยศจอมทัพนะครับ ก็เป็นองค์ที่ โตขึ้นนะครับณปัจจุบันนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ จำนวนการผลิตกันนะครับ จำนวนการผลิตของเหรียญปีพศ 2558 เนี่ยครับของเหรียญ10 บาทก็จำนวนการผลิตก็อยู่ที่ 91 ล้านเหรียญนะครับ น้ำหนักทีนี้เรามาดูเรื่องของน้ำหนักกันนะครับ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ 8.5 กรัมนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของราคานะครับ จากหนังสือภาษาไทยนะครับ ก็ทั้งสองเล่มที่ประเมินมานะครับ ก็จะอยู่ใกล้เคียงกันนะครับ ปกแข็งนี่ก็เล่มปกแข็งก็จะอยู่ที่ 40 บาทนะครับ ราคาที่ประเมินไว้นะครับ แล้วก็ปกอ่อนนี่อยู่ที่ 30 บาทนะครับ อันนี้คือ ราคาอ้างอิงจากหนังสือภาษาไทยทั้งสองเล่มราคาอยู่ประมาณนี้นะครับ ครับก็อยากให้พี่ๆน้องๆนะครับ ในเมื่อ ช่วงนี้ก็ เดี๋ยวตุ้มๆต่อมๆอยู่ เป็นบางวันเป็นบางเวลานะครับ ในเรื่องของโควิดนะครับ ก็ เราก็ หาเก็บสะสมเหรียญทิ้งไว้ดีกว่านะครับ อย่างน้อยๆก็ ยังพอมี เงิน ที่ยังติดกระเป๋าเราอยู่ก็คือเป็นเหรียญนะครับ เพราะว่าเราเป็นนักสะสมกันนะครับ ครับก็เป็นข้อมูลดีๆนะครับนำมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับฝากกดกระดิ่งกดติดตามหนุน Channel ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับหาเหรียญนะครับ กับข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ สวัสดีครับ